Hollywood Game Night Thailand
มาปาร์ตี้กันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะฮะต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับต้องเอาคนมาแซนด์วิชกันแล้วนะ ต้องมีความสามัคคีเกิดขึ้นไม่รู้ยังไงแต่ทีมคุณได้เล่นก่อนแน่นอนเตรียมปรึกษากันไว้นี่คือขอมือเธอหน่อย วิธีคือมีคนหนึ่งอยู่ข้างหน้า มีคนหนึ่งอยู่ข้างหลังคนอยู่ข้างหน้าก็เล่นหน้าอย่างเดียวมือไพล่หลังไว้คนที่อยู่ข้างหลังก็สอดมือมาผ่านมาตรงนี้แล้วก็มาเล่นมืออย่างเดียวเลย
โอเค
พวกคุณคือหมวดหมู่ หมวดสิ่งที่พบเจอในโรงพยาบาลเราเจออะไรบ้างในโรงพยาบาล
ได้
อ้าวสองคนนี้ใครอยู่หน้าใครอยู่หลัง
แม่อยู่หน้าหนูอยู่หลัง
แม่อยู่หน้าครับ
แล้วให้ให้คนที่อีคนที่มันหน้าเหี่ยวมาทำหน้าเนี่ยนะอีคนที่มันหน้าเหี่ยวมาทำหน้าเนี่ยนะ มันจะดูออกได้ไง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแม่เอามือไพ่หลัง
พร้อม เริ่ม
มึงเห็นแล้วเหรอวัดวัดความดันวัดความดันวัด
วัดไข้
เจอใครเจอใครในโรงพยาบาล
ฮะ
เจอใครในโรงพยาบาล
หมอ
หมอถูกต้องไป
ร้องไห้ญาติร้องไห้
อ้าวคนร้องไห้ได้ไป
อะไรอะไรอะไรจุดไฟจุดไฟฮะ
สเปรย์แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
สเปรย์แอลกอฮอล์เจลล้างมือได้ครับไป
เถียงเถียงเถียงบนโวยมาขับรถขับรถรถพยาบาลรถพยาบาล
รถพยาบาลได้ได้ได้
ตายตายคนตายใจซียู
คนป่วยไอซียู
อะไรอะไร
คนแก่
ตลก
ตลกคนแก่เป็นลม
ไม่ไม่พอ
เป็นลม
ตายพอตายแล้วเป็นไร
คนตายเป็นอะไรเป็น
เป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ด
เป็นตุ๊ด
ไม่ใช่
เป็นลมพิการ แก่หลับ
คนไม่มีชีวิตเขาเรียกอะไร
ศพ
ศพถูกต้องโอเค
อะไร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 
ปลอด
วัดไข้วัด
ปลอด
ปลอดวัดไข้ได้ไป
ซี พี อาร์ ซี พี ยู ซี พี อาร์ อะไรอะไรมาหมดอะไรวัดความดัน
วัดความดันวัดความดันได้ไป
อะไรฉีดฉีดยาฉีดยา
ฉีดยาได้ไป
เหมือนป่วยจริง
หน้ากากหน้ากากคออะไรอะไรใส่แมสแมสหน้ากาก
อนามัย
อ่าหน้ากากอนามัยได้ไป
จ่ายเงินจ่ายเงิน
ยายาใบสั่งยาจ่ายยา
เขาเรียกอะไรคนจ่ายยาเขาเรียกอะไร
คนเสร็จ
คนจ่ายยาเขาเรียกอะไร
เภสัชกร
ฮะเภสัชกรถูกต้อง
ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ
แล้วไปออกช่วยหายใจ
แต่เรียกโรงพยาบาล
ตายแล้วเป็นอะไร
เราจะพบสิ่งไหนในโรงพยาบาลเราก็พบศพอันนี้เขาไป
ไม่แต่จะบอกอะไรให้นะฟังนะ
เออ
นี่คือเกมที่เหมาะกับฉันที่สุดตั้งแต่เล่นมา
เพราะว่า
ไปโรงพยาบาลตลอด
แม่ทำท่าได้ดี
เหมือนคนตายเหมือนศพมากแม่
ได้กี่คะแนน
ได้ไปทั้งหมดสิบคะแนน ได้ไปทั้งหมดสิบข้อคูณสองเท่ากับยี่สิบคะแนนบวกไก่สิบสองตอนนี้นำอยู่สามสิบสองคะแนน
เลิศที่สุด
เก่งจริง
ไม่แล้วได้หมวดหมู่ดีด้วยไงคนป่วยไงหมวด
แล้วออกหน้าออกตาเหมือนที่อยู่ในรถพยาบาล
เหมือนอะ
แล้วหมวดหมู่ที่พวกคุณได้เล่นครับการละเล่นไทยการละเล่นไทยนี่คู่ไหนจะออกมาเล่นมา ขอมือเธอหน่อยเนี่ยมันต้องมันต้องเป็นคนที่มีความรู้พอสมควรนะเพราะมันเป็นการละเล่นไทยทั้งหมด
โทษนะการละเล่นไทยควรอยู่ฝั่งนู้น
ไปเราไปเล่นก้านกล้วยกันดีกว่า
ใครอยู่ข้างหน้าใครอยู่ข้างหลัง
เราอยู่ข้างหน้าเอง
คุณอยู่ข้างหน้าเองแล้วคุณจะสอดมือมาข้างหลัง เอายังอ่ะประกอบประกอบมา เอามือนะ
เล่นการละเล่นเอาเป็นหัว
การละเล่นไทย
เปลี่ยนเป็นหนูไหมล่ะ
พี่ก้องเอามือเสียบเลยฮะ
สวบสอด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 อ่ะสอดใต้รักแร้
ช่วยถ่ายใส่เลยค่ะ
ช่วยถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกหน่อยนะคะ
สอดไปสอดไป
ขอโทษนะคะ
การละเล่นไทย
มันจะได้ไม่เห็นมือเดี๋ยวก่อนคุณต้องเอามือคุณไปไว้
ไม่คุณต้องไปกุมข้างหลังใช่
อ๋อเหรอ
ใช่จะได้เห็น
การละเล่น
พี่ก้องอย่างเดียว
นี่ก็เหมือนการละเล่นอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
ขี่ม้าส่งเมือง
พร้อมนะเตรียมตัว เริ่ม
มาเก็บ
มาเก็บไป
เอ่ออะไรอะกระโดดยางก้านกล้วยมาก้านกล้วย
กะลา
เดินกะลา
เดินกะลาได้ไป
มาก้านกล้วย
มาก้านกล้วยได้ไป
เอ่อตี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 จับตีจับตีจับตีจับ
ไม่ใช่อีกอัน
อะไรอะอะไรอะ หมอนซ่อนผ้า
หมอนซ่อนผ้าได้ไป
เฮ้ยเป้าเฮ้ยเป้า
เป้าเป้าได้
มาส่งเมืองขี่ม้าส่งเมือง
ไม่ใช่
อะไรอะตีชิงตีฉาบกระโดดตีอะไรอะ
กินอะไร
กินอะไรคนเรากินอะไร
อย่าพูดกัน
ข้ามไหมข้ามไหม
ร้องเพลงเฉยๆทำไม
จบแล้วจบแล้ว
ข้ามไหม
ไปกี้ถูกแล้วไปกี้ถอดอยู่แล้วไปกี้ถอดอยู่แล้ว
อ๋อ
ลิลีข้าวสาร
ลิลีข้าวสารได้ไป
กระโดดเชือก
กระโดดเชือกได้ไป
อ๋อจักรจี จักรจีบ้านจีมันเรียกเขาเกมอะไรอะ
มีคำว่าจี้ด้วย
จี้จักรจี้บ้านจี้
มีคำว่าจี้
จี้จี้อะไรอะจี้เอลจี้เอลเรียกว่าจี้อะไรอะ จับจี้จับจี้จับจี้
ไม่ได้จับจับจับ
จับจี้
จับจี้ได้ไป
ชักเขยอ
ชักเขยอได้ไป
อะไรอ่ะ
โอ้ยตายแล้วนั่ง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 พลาดเลย
นั่งนั่งนั่ง
อันนี้เล่นเองเหรอฮะ
อะไรอ่ะดึงอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ลงอ่าอันนี้ข้ามไหมข้ามเหอะข้ามข้ามไหมข้ามข้าม
ปิดตาตีหม้อ
ฮะ
มอนมอนซ่อนผ้า
มีคำว่าสั้น
อีมอนซ่อนผ้าไปแล้วอันนี้อะไร
ปิดตาตีหม้อ
ซ่อนหาก่อนหน้านี้ที่เขาลงไปคือ
เก้าอี้ดนตรี
ก็เลยจะนั่ง
นั่งลงไปตะกี้นั่งนั่งไปสบายไหมครับคุณเป๊กครับ
เสียหลักสักครู่เสียหลักสักครู่
เสียหลัก ไม่ได้หนีกันเยอะมากทางนี้ได้ไปสิบข้อทางนี้ได้อีกเก้าข้อนะครับ ตามอยู่แค่ยี่สิบเก้าต่อสามสิบสองเท่านั้น หลังจากนี้ไปเดี๋ยวพวกคุณจะต้องร่วมมือกันเพราะเกมต่อไปนี้เนี่ยนะครับใช้ได้แค่คนละหนึ่งพยางค์ใบ้คนละคำ
สำหรับในเกมขอมือเธอหน่อยนะคะโชคดีที่แบบ ได้หมวดที่เหมาะกับสมาชิกของเราคือป้าตือเนาะแอบแซวนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะบอกว่า acting คือที่สุดเหมาะที่สุดแล้วก็ได้ชัยชนะมาในที่สุดค่ะเกมใบ้คนละคำนะคะถึงแม้ว่าลูกทีมเราจะตีกันตั้งแต่วินาทีแรกแต่ความสามัคคีก็เกิดขึ้นได้เสมอเชื่อว่าลึกๆเรารักกันค่ะรับรองว่าเกมนี้ก็ต้องชนะอยู่แล้วชัวร์
พี่ฝนแล้ว
ต่อย มวย
ฟาวมันคือคำว่ามวย
จะไปต่อยมวยจะต่อยเนี่ยแหละกินกิน
กินซะ
ทำไมไม่กินปุ๊บล่ะ
กินปุ๊บ กินปุ๊บเป็น
คือ
เป็นเป็นเป็นไง
ปุ๊บเป็น
เออยืนต้นมะพร้าวเออยืนต้นมะพร้าว
คำเดียวยืนต้นมะพร้าวห้าพยางค์
กินปุ๊บ กะหรี่ปั๊บ
โห
แหวน
ไม่พูดแม่พยางค์หนึ่ง
อันนี้เขาเพิ่มไงโทษแล้ว
Lord of the Ring
กอลัม เขาชื่อกอลัมเอาต่อไป พูดหนึ่งคำ
กด ดิน
มีคำว่าดิน เอาต่อไป